สวัสดีครับพี่น้องป้องไป เอฟ ซี แฟนช่องของเฮาทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับผมมาตามตัวเลขนะครับของทาง อ่า หลวงตานะครับ อยู่ทางอำเภอยางตลาดเนาะครับเนาะอยู่ทางตำบลโนนสูงนะครับ ซึ่งหลวงตาเพิ่นก็ ให้แนวทางนะครับ ก็เข้ามาหลายงวดนะครับเฉพาะในปีนี้ก็เข้ามาหลายเป็นสิบงวดนะครับ แต่ว่าตัวเลขเพิ่นก็สิดีอยู่อย่างหนึ่งคือเพิ่นให้หางเดียวนะครับ หางเดียวตลอดนะครับ เข้าคือเข้าบ่เข้าคือบ่เข้านะครับ อ่าแอดมินเห็นว่าน่าติดตามนะครับแอดมินก็เลยได้นำเอาคลิปวิดีโอนะครับ อ่า แนวทางของหลวงตาเพิ่นมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อนะครับเป็นกำลังใจให้กับ อ่าทางช่องของเฮาแน่นะครับ มื้อนี้พี่น้องจะได้โชคดีไปกับทางช่องของเฮาครับ เดี๋ยวเฮาไปฟังเบิ่งเนาะครับเนาะว่าหลวงตาเพิ่นสิมีแนวทาง ตัวใดมาให้เฮานะครับ หางเดียวพี่น้องย้ำว่าหางเดียวนะครับ แบบสุดๆเลยนะครับนี่เป็นคลิปแรกนะครับของอ่า ตัวเลขของภูมิแห่งนี้นะครับ อ่าก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเด้อกดกระดิ่งไว้นะครับพี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่เราอัปโหลดคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ น้องแอดมินเพิ่นพาพี่น้องนะครับ ไป อขอตัวเลขนำหลวงตาเพิ่นนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ แก้ไปแก้ไปค่ะ เคยคิดอยู่ว่าอยากให้ให้ลงชื่อลงหยังอยู่เพื่อว่าจะได้สร้าง
อืม อืมอืม
แต่ว่าบ่เคยมีช่องใดมาถ่ายทำเลยแม่นบ่คะมาช่องแรกงวดแรกเลยนะคะ
อืม บ่ บ่ วัดอันมึงเด้อ
งวดที่แล้วหลวงตาถือทั้งบนทั้งล่างบ่ค่ะ
ทั้งทั้งบนทั้งล่าง
เลขนี่เป็นเลขภูมิทั้งวัดเฮานี่บ่ค่ะ
เด็กในภูมิ
ฝันบ่ค่ะ
ฝัน
อืม
มันนี่ก็มีฝันมาอีกแล้ว
แต่ว่าถือสิถามย้อนหลังนะคะหลวงตาถือมาหลายงวดแล้วแม่นบ่ค่ะ
อืม พรรษามันสิบกว่างวด
สิบกว่างวดแล้วญาติโยมทางในหมู่บ้านเฮานี่ถือนำบ่ค่ะ
เทศน่ากับว่าปันใดแต่ว่าไม่ใช่ทางอื่น
มีแต่ทางอื่นทางอื่นนี่เพิ่นโทรมาเอากับหลวงตาหรือว่า
โทรมาเอาเลยโทรมาเอาเลยตรงครับบอกไปกับทิศเลย
อ๋อแล้วแล้วเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างทางวัดซอยบ่ค่ะ
มาสร้างนี่แล้วตรงนี้นี่เจดีย์มัน
อ๋อทางทางอื่นนี่จังหวัดใดคะ
เจอืม พระข้าว
อ๋อสารคาม ส่วนมากสิเป็น เอ่อสายบุญทางสารคามแม่นบ่ค่ะ
แต่บนสารคาม
มีแต่สารคามล้วนๆแม่นบ่ค่ะ
โดยมากสารคามนะมา
แต่ว่านนทิยานี่อยู่กาฬสินธุ์ก็สิมาขอแนวทางนำปู่นี่ได้อยู่เด้อค่ะเนาะ
อืม ได้
เพื่อว่ามาได้เฮ็ดสร้างศาลาการประเรียนช่วยกันเนาะ
อืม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  อืม
แต่ว่างวดที่แล้วนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ค่ะ
เขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม แต่ว่าหลวงตานี่สิบ่ออกชื่อบ่ออกนามแม่นบ่ค่ะ
บ่
ว่าแต่วัดป่า
บ่แต่ว่าปานจิตก็ฮู้
ว่าแต่วัดป่าหนองจิกเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
อ่าอ่า
ให้หลวงตาจดให้หลานนะคะ เพื่อญาติโยมเพิ่นถือ เพิ่นได้มาทำบุญนำกันช่วงนี้มาขอแนวทางซอย
อืมอืม
สายบุญเพื่อเพิ่นถือได้ค่าน้ำค่าไฟเพิ่นได้หลายก็ให้เพิ่นมาทำบุญนำเนาะหลวงตาเนาะ
อืม ตะกี้ว่าเฮ็ดนั่น
ค่ะ
บัดนี้ซึ่งเขาจะลงมาเอาเนาะ
ค่ะ
หลวงตาว่าอย่าอย่าลงไล่ไปเด้อ
ค่ะ
หลวงตาได้ว่าจั่งซี้ งวดนี้มันได้ มันได้เจ็ดสอง
ค่ะงวดที่ผ่านมาเจ็ดสองแม่นบ่ค่ะ
เจ็ดสองปุ๊บบัดนี้ มันเข้ามาแล้วในย่านในย่านของหลวงตา มันบอกว่า สี่เจ็ด
งวดสิฮอดนี่บ่ค่ะ
เอองวดที่ฮอด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดตัวเดียว
ตัวเดียวแต่ว่าให้ซื้อบนซื้อล่างแม่นบ่ค่ะ
ตัวเดียว เทียบนล่าง
หลวงตาบ่เขียนให้หลานเลย <laughs> เอาเป็นลายมือหลวงตาตัวใหญ่ๆหรอกค่ะนนทิยาบ่เขียนดอกค่ะ
อืม นี่
เจ็ดสี่
มันว่าจังซี่
อ๋อ
มันบอกว่าวันที่
อ๋อวันที่
วันที่ศูนย์เจ็ดเด็กเดียว
เจ็ดศูนย์
นี่
อืม
หลวงตาเลยพอดี หลวงตามาจากโทรมาจากสกลนคร
ค่ะ
มาจาก สกลนครว่าหลวงตา เด็กจะออกวันนี้สี่เจ็ดนะ วันนี้ เราอยู่ผู้ เราอยู่ทำผู้เดียว
อ๋อเพิ่นโทรมาบอกทุก
โทรมาบอกแล้ว
ทุกเที่ยเพิ่นสิโทรมาบอกจั่งซี้บ่ค่ะ
โทรมาบอกเมื่อคืนนี้เลยคุยกันสามทุ่ม
ค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกว่างวดสิมานี่เลขสิออกเจ็ดสี่
อืม อ่าเอฟซี
ให้ซื้อบนซื้อล่างบ่ค่ะ
เนี่ยซื้อบนเดียวละ บัดนี้ก็เลย หลวงตาก็เลย
ค่ะ
ก็เลยเว้ากัน งวดมันออกศูนย์เก้า
ค่ะ
หลวงตาได้ศูนย์เก้าหนึ่ง
ค่ะ
ได้ เราก็โทรมา
ค่ะแม่นบ่ค่ะ
ซื้อนึงตรงกัน
แต่ว่านี่เพิ่นโทรมาเจ็ดสี่แต่ว่าของหลวงตาตัวใดตัวเดียวกันบ่ค่ะ
อืม ตัวเดียวกันเลย
อืมเลขเพิ่นนี่สิน้อยๆแม่นบ่ค่ะ
อืมน้อยๆบ่หลาย
จั่งหลวงตานี่ก็บ่เกินคู่เดียวหรือสองคู่
คู่เดียวคู่เดียวเลย
แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เข้าทั้งบนทั้งล่างบ่ค่ะ
เขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม ซำพ่อเขาเจ้ามาเอานำหลวงตาประจำแม่นบ่ค่ะอยู่สารคาม
ประจำ
แต่ว่านนทิยาอยู่กาฬสินธุ์นำกันก็บ่รู้เรื่องเนาะค่ะเนาะ
อืมแล้วก็ อืมบ่
คันคุณตายุ่นบ่พามานี่ก็บ่รู้
อืม อืม
เฉพาะปีหกสี่นี่เข้าจักงวดก่อค่ะหลวงตา
เขามาสิบกว่าหมด
เข้ามาสิบกว่างวด
อืม
เข้ามานี่ต่องวดบ่ค่ะหรือว่าเว้น
ต่อเว้น
เว้นแน่เข้าแน่บ่ค่ะ
เว้นแน่เขาแน่
บางครั้งก็เลียนงวดแม่นบ่ค่ะ
ลองเขาเรียกว่า
ส่วนมากนี่สิเข้าล่างหรือบนค่ะ
ล่างบน
ส่วนมากสิเป็นล่างบ่ค่ะ
เป็นละเป็นล่างหลายกว่าบน
อ๋อเป็นล่างหลายกว่าบน
มีหมอนี่เด้ ญาติโยมพระท่านลงมาหาหลวงตา
บ่ค่ะอ๋อนนทิยามาท่มจังหวะบ่มีบ่มีผู้ใดเนาะมีแต่
อืม อืมอืมอืม
ตายุ่นกับ
อืม
นนทิยาสองคนพอดีได้โอกาสคุยกับหลวงตาเนาะค่ะเนาะ
อืมอืม อืมอืม อืม
ถ้าญาติโยมมาหลายนี่ก็บ่ได้เป็นส่วนตัวบ่ได้คุยแบบนี้แม่นบ่ค่ะ
อืมบ่ได้คุย
อืม ส่วนมากเลขเพิ่นน้อยๆคู่เนาะ
บ่หลายครู
นี่ละนี่ละ
เดี๋ยวนนทิยาให้ญาติโยมเพิ่นเบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ
อืม อืมอ่า
เพิ่นเพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าวันที่หนึ่ง
อ่าอ่า
ถ้าวันที่หนึ่งจริงๆมันต้องเขียน ศูนย์นำหน้าแม่นบ่ค่ะ
อืม
แม่นบ่ปุอันแม่นบ่อันหลวงตานนทิยาเว้าถูกบ่ค่ะ
อืม พุทธิ อืมถือ
ถ้าต้องเป็นศูนย์นำหน้าจั่งซี้เดะเนาะ
อืมอืม
เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าวันที่หนึ่งเลขสิออกเจ็ดสี่
อ่า เพิ่นบอกมา
นะคะวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง อันนี้วัดป่าเลขวัดป่าหนองกิกนะคะ เพิ่นบอกว่าวันที่หนึ่งเลขจะออกเจ็ดสี่
พฤศจิกา
เจ็ดสี่พฤศจิกา วันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกานะคะ ส่วนมากจะเป็นเลขล่างมันบ่ค่ะหลวงตาเป็นล่าง
ล่าง เป็นล่าง
งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างมันบ่ค่ะ
เขาทั้งทั้งบนทั้งล่าง
แบบนี้บนตัวใดอยู่บนไม่ได้ว่าบน
ยังว่าเอาตัวนี้ตัวเดียวเลย
เพิ่นให้ตัวเดียวไหมคะ วันที่หนึ่ง เดี๋ยวร้านเขียน
เราเลยโทรมาหา
ค่ะหกสี่
ในวันที่หนึ่งสี่เจ็ดสี่เลยเราบอก แต่มัน มันที่โทรไปบอกลูกค้า คณะเดียวกันด้วยสาขาหมดโทรตัวนี้
ค่ะ
ผู้เขาเจ้าเคยมาสั่งซอย
ค่ะค่ะ นะคะเจ็ดสี่ตัวเดียว วันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกาให้เจ็ดสี่ตัวเดียวส่วนมากเลขทั้ง ทางวัดนี่ส่วนมากจะเป็นล่างมันบ่หลวงตาแต่ว่าก็ถ้ากันผิดพลาดนนทิยาว่าซื้อทั้งบนทั้งล่างจะดีเนาะค่ะเนาะซื้อกลับนำเนาะค่ะเนาะ
เป็นล่าง อืมอืม ครับบนล่าง
เพราะว่าเลขมันมีตัวเดียวไหมคะแต่ว่าอันศูนย์หนึ่งน่ะเพิ่นบอกว่าวันที่หนึ่งซื่อๆแล้วค่ะเด้อหรือสิซื้อก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ
อืม อืมอืม อืม อืม
เพิ่นบอกว่าวันที่หนึ่งเลขจะออกเจ็ดสี่นะคะ หลวงตาบอกว่าส่วนมากเลขจะเป็นล่างนะคะอยู่ทั้งวัดป่าหนองกิกถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องสายบุญ
ใจบุญใจท่านอืม
ถูกกับสายบุญสายท่านก็มาร่วมทำบุญนำ
อืมมารวมทำบุญนำ
นะคะก็จังคอยโทรมาหานันทิยานะคะเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ขึ้นหมายเลขบัญชีนะคะเพราะว่าผิดกฎ
ไม่ได้เรา
YouTube เอ่อการทำบุญนี่ก็เพิ่นก็บ่ให้เอ่ยนามออก
ผิดกฎ บ่ได้เอ่ย
บ่ได้เอ่ยนามออกทางสื่อใดๆทั้งสิ้นยกมือใส่หัวทำบุญนำก็ได้บุญคือเก่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผิดกฎ
บ่ได้เอ่ยน้ำไม่หยัง
นะคะ
เพราะมันจะน้ำมาวัด
ค่ะ
วัดก็คืออยู่ที่ใจเฮา
ค่ะ ถ้าเราตั้งใจเฮ็ดบุญจั่งใดก็ได้บุญนะคะเนาะหลวงตาเนาะ
ได้บุญนะ ได้บุญ
ยกมือใส่หัวทำบุญนำ
ยกมือใส่หัวได้บุญ
ได้บุญค่ะ
นั่นเราแต่ยิน
ครับ
คอยเอาเลยคอยสร้างไป
ค่ะคอยเป็นคอยไปนะคะ
ผู้ใดสร้างบ่ถือ ก็แพ้เจ้าของ
ค่ะ
แพ้ตน
อืมสำบายมามา มาหาห้วยลูกแต่น้อยนี่ที่ไปหากันอยู่ร่วมกันจะพวกพี่หลอกน้อยเด้อว่า <laughs> มาแม่นี่
ป่าวัดป่าหนองกิกนะคะหลวงตาเพิ่นก็ให้ตัวเดียวคือเจ็ดสี่เนี่ยนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็เน้นล่าง แต่ว่าก็ซื้อกันบนกันล่างไว้นะคะเนาะ
กันเอา
อืม
อืมถ้ามันเป็นบุญเป็นกุศลของเฮา
นะคะขอให้ถ้าเป็นบุญเป็นกุศล
ญาติโยมมันต้องหาอันมื้อนี้บุญตัวนี้
ค่ะ
เขามาเพิ่ง
ก็ต้องมี
บารมีบุญ
สิมีปัจจัยก็ต้องมีแนวทางนะปู่เนาะ
อืม อืมอืม
มีแนวทางให้หลวงตาเพิ่นก็ให้แนวทางแล้วนะคะ เพื่อได้ซอยพ่อแม่พี่น้องสายบุญช่วงโควิด
ช่วงโควิด
ถ้าถูกหลายก็จังมาทำบุญนะคะเนาะ
ช่วงโควิดสัญจร
ค่ะ
อันบ่มีโควิดสัญจรก็บ่ถึง